พันเอกธงชัยมีอนันต์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านค่ะบูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชนจัดโครงการปันสุขสร้างรอยยิ้มเพื่อสังคมโดยได้นำเสื้อผ้าเครื่องกันหนาวและถุงยังชีพมอบให้กับเด็กนักเรียนและราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่บ้านห้วยไฮและโรงเรียนบ้านห้วยไฮตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ
โดยได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการปลูกฝังและสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในชุมชนรวมไปถึงให้เยาวชนเป็นอนาคตของชาติรวมทั้งเชิญชวนบุตรหลานที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับสอบคัดเลือกเป็นนิสิตโครงการเพชรในตมประจำปี 2567 ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรด้วยครับ
บรรยากาศนะคะก็ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นค่ะก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะก็สร้างรอยยิ้มจากผู้ให้สู่ผู้รับค่ะเด็กนักเรียนแล้วก็ประชาชนก็มีความสุขนะคะที่ได้รับแบ่งปันแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้เกิดทัศนคติที่ดีต่อปัญหาไฟป่าค่ะอันจะเป็นผลนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนในพื้นที่และพร้อมใจกันร่วมกันป้องกันไฟป่าอย่างมีส่วนร่วมด้วยนะคะ